สี่หนุ่มจากองค์กรของรัฐบาล ซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ว่ามีอยู่เดินยิ้มร่ากับเรือนผู้ใหญ่ก้อน หมาที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ ไม่ว่าฝึกเพื่อเป็นหมาพรานหรือหมาเฝ้าบ้าน ต่างก็เห่าตามหลังแล้วก็เปลี่ยนเป็นหอนโหยหวนทว่าพวกเขาเลือกจะไม่สนใจ กลับกัน หากใส่ใจกับท่าทีของเหล่าตูบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน จะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เดินตามหลังพวกตนต้อยๆ แม้ช่วงก้าวดูจะเชื่องช้าแต่ระยะห่างกับเรียกได้ว่าแทบจะสิงสู่ ซ้ำไอ้อะไรที่ว่ายังเป็นเพียงเงาดำ ที่ทาบทับกับพื้นถนนเพราะแสงสะท้อนจากดวงไฟ คนสี่คนกลับมีเงาแปดเงา หนึ่งในเงานั้นยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย ใช่เพียงแต่หมาที่เห่าหอนพยายามร้องเตือน เจ้าของบ้านเองก็โผล่หน้าออกมาดูว่ามันเห่าอะไรกันนักหนาแล้วก็มีอันผลุบหายกลับไปปิดประตูโครมใหญ่ ตามด้วยเสียงเอะอะที่ค่อยๆเงียบหายไปกับสายลมเย็น
อ๋อมากันแล้วหรือ มามา เมียผมทำกับข้าวเสร็จพอดี นี่ยังกังวลอยู่ว่าหาพรานไม่ได้ แล้วจะถอดใจบึงรถกลับไปเสียอีก
ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราได้พรานนำทางแล้วเพียงแต่ยังไงก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่อีกสักเล็กน้อยก็เท่านั้น คำตอบของชด เล่นเอาผู้ใหญ่ก้อนนิ่งไป ในสมองพยายามประมวลผลเต็มกำลัง จนแทบละลายกลายเป็นน้ำไหลออกจากหูใคร ใครหน้าไหนที่จะกล้าและบ้าพอจะรับหน้าที่เป็นพรานนำทางให้คนกลุ่มนี้ ไม่ต้องรอให้ทรมานหัวใจ หรือไม่ต้องไต่ถามเอาความให้ยืดเยื้อ ศักดิ์ผู้เป็นผู้แถลงไขข้อแคลงใจให้ผู้ใหญ่ก้อนกระจ่างโดยไม่ต้องขอ พรานผีบ้าครับ คนที่แนะนำมา เขาบอกให้ไปพบพรานผีบ้า เขายังบอกอีกว่าผู้ใหญ่รู้จักดีจริงหรือเปล่าครับ
อ๋อจริง
ผู้ใหญ่ก้อนตอบเสียงอ่อยแบ่งรับแบ่งสู้
ว่าแต่ เอา มัวแต่ชวนคุณเขานั่งคุยอยู่นั่นแหละ พากันมากินข้าวกินปลาก่อน ประเดี๋ยวได้เป็นลมล้มพับเท่านั้นเอง เฮ้อ จ้าจ้า
ผู้ใหญ่ก้อนหันไปตอบเมียเสียงหวาน ก่อนจะพยักหน้านำสี่หนุ่มนักสำรวจขึ้นบันไดเรือน คำถามยังคาใจแต่เอาไว้ทีหลัง แม้ตนจะเป็นถึงผู้นำชุมชนแต่ประกาศสิทธิ์เมีย ย่อมอยู่เหนือสิ่งอื่นใดในโลกล่า กับข้าวกับปลาซึ่งเมียผู้ใหญ่จัดหาไว้ให้ แม้จะค่อนข้างบ้านๆแต่ก็เป็นเมนูที่พิเศษพอสมควร ต้มส้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนโรยลูกโดดน้ำพริกปลาทูมะเขือลวกมะระขี้นกสด หมูแดดเดียวทอด ข้าวสวยร้อนๆและแน่นอนที่จะไม่มีไม่ได้ เหล้าขาวต้มหรือเหล้าเถื่อน ซึ่งถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายหากจะเรียกแบบนั้น ทว่าผู้ใหญ่ก้อนเลือกจะเลี่ยงบาลี ยื่นให้สี่หนุ่มกระดกคนละเป๊ก
เอา ล้างคอก่อนจะได้กินข้าวอร่อยๆสุราชุมชน พิษภัยไม่มีดีกรีแรงอย่าบอกใคร
เพียงเท่านั้น ต่อให้เป็นนักกฎหมายก็ต้องยิ้มเจือน ผนวกเข้ากับการนั่งล้อมวงบนเสื่อกกนอกชาน ลมโกรกผ่านลูกกรึงเป็นระยะที่เรียงรายเว้นช่องว่างห่างพอสมควร สำหรับพิงหรือการพัดตกจากระเบียง ยุงรำคาญตอมไต่พอให้ปัดบ้างเป็นครั้งคราวแต่ไม่ถึงกับต้องวางช้อน บรรยากาศและสุราชั้นเลิศรั่วเสียงพูดคุยหัวเราะ ยิ่งขับให้กับข้าวอร่อยอย่าบอกใคร ชดและเหล่าเพื่อนต่างก็คิดแบบเดียวกัน หากหัวใจอันห่อเหี่ยวของผู้ใดก็ตามที่จับเจ้าเช้าค่ำย่ำอยู่กับพื้นคอนกรีต แงนหน้าพบเจอแต่รถราตึกรามบ้านช่องสูงเทียมฟ้าชั่วนาตาปี ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้สักครั้ง รับรองลืมไม่ลง ผู้ใหญ่ ว่าแต่พรานผีบ้านี้เขาเป็นใครหรือครับ แล้วทำไมต้องไปเรียกเขาซะเสียจริตแบบนั้น ศักดิ์ใช้มือป้องปากถามแก้มขวาตุยเพราะอมกระดูกไก่เอาไว้
ก็มันผีบ้าจริง
ผู้ใหญ่ก้อนว่าขำในลำคอ
มันชื่อแดงแต่ไม่ใช่เสียจริตอย่างที่คุณเข้าใจ คำว่าผีบ้านี่คือมันบ้าระห่ำ เสือโคร่งใหญ่วัดจากจมูกถึงปลายหางร่วม 7-8 ศอก มันสยบได้โดยไม่ต้องเสียลูกกระสุนสักเม็ด โน่นแน่ หนังเสือตัวที่ว่า
พร้อมกันนั้นก็ชี้มือไปยังหนังเสือแผ่นหนึ่งซึ่งแผ่หลาประดับฝาบ้าน มองผ่านช่องประตูแม้จะเห็นเพียงครึ่งก็รับรู้ว่าใหญ่จริง ไม่เสียลูกปืน แล้วเขาจัดการมันด้วยอะไรล่ะครับ จันห้าวคาถา หรือหลุมขวาก
ดุนฟืน ยาวสักศอกเศษ ท่อนเท่าน่อง น่าจะประมาณนี้แหละ
คำตอบของผู้ใหญ่ก้อนพร้อมกับการทำมือประกอบเล่นเอาชดผู้ตั้งกระทูนิ่งงันส่งสายตาเคลือบแคลง ถึงเพื่อนทั้งสามก็เช่นกัน คนบ้าที่ไหน จะไปล้มเสือโดยใช้แค่ท่อนฟืน
ไม่เชื่อกันล่ะสิ เป็นผมเองก็คงไม่เชื่อ ถ้าไม่เห็นมากระตาทั้งสองลูกนี้ ตอนนั้นผมเองอยู่ในเหตุการณ์ ผมไปกับมันด้วย พรานกว่า10 คนก็เห็น ไว้พรุ่งนี้คุณลองไปถามดู
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ขอบใจ ประโยคแรกเป็นการร้องขอต่อพ่อบ้าน ประโยคหลังอาจตอบรับน้ำใจจากธงที่ผู้ใหญ่ยื่นเหล้าต้มให้
ได้สิ เรื่องนี้จะให้เล่าอีกกี่สิบกี่ร้อยครั้งก็ยังไหว มันสนุก ตื่นเต้น มันเหลือเชื่อ แต่ก็ปนเปไปด้วยความเศร้าสลด
ผู้ใหญ่ก้อนว่ากลืนข้าวกระดกน้ำจากขันเงินใบเคืองแล้วเริ่มเล่าทันที
ย้อนไปราว8 ปีก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเดือนพฤศจิกายน ผมจำได้ดีทีเดียว
บ้านวังยางในวันนั้นและวันนี้แทบไม่มีอะไรแตกต่าง สัมมาอาชีพของคนพื้นถิ่นก็ยังเป็นแบบเดิมเข้าป่าเก็บของป่าทำเกษตรบ้างเป็นส่วนน้อยเพียงแต่ว่า ทางขึ้นมายังบ้านวังยางที่เห็นเป็นคอนกรีตได้ตอนนั้นยังไม่ใช่ ทางการมองผ่านเพราะเห็นเป็นหมู่บ้านที่กระจุกอยู่บนเขา กระทั่งผู้ใหญ่ก้อน นำเอาใบเสร็จและหลักฐานว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ พากันขึ้นมาชมทัศนียภาพยังบ้านวังยางแห่งนี้ไม่เคยขาด รายได้ต่อเดือนไม่ใช่น้อยหากทางการหรือเอกชนหรือใครก็ได้ ช่วยสนับสนุนเรื่องถนนหนทาง รายได้ที่ว่าย่อมเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวหรือมากกว่านั้น แต่นานพอดูกว่าที่การวิ่งเต้นเรื่องถนนคอนกรีตนี้จะประสบผลเช่นนั้น มาว่าเรื่องที่ต้นตอของคำว่าพรานผีบ้ากันต่อ ครั้งนั้นไม่รู้เกิดนึกคึกอะไรขึ้นมา พรานหนุ่มผู้หนึ่งในหมู่บ้านดันแหกขนบ เดินลัดป่าช้ามุ่งหน้าขึ้นเขาเสี่ยงทั้งที่เขาลูกอื่นๆมีสัตว์ให้ยิงไม่น้อย เรียกว่าเลือกเอาได้เลยว่าต้องการอะไร สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ สัตว์ชนิดไหนขอเพียงถูกแหล่งย่อมได้ตัวแต่พรานคนนั้นกลับเลือกที่จะไปเขาเสี่ยง แม้สัตว์ที่นั่นจะมีเหมือนกันเพียงแต่มันอันตรายกว่าน่ากลัวกว่าและอาถรรพ์กว่าก็เท่านั้น ตัวอย่างมีให้เห็นแม้จะไม่บ่อยแต่ก็พอให้ขึ้นชื่อว่าอย่าไปยุ่ง
ไอ้พรานคนนั้นมันเลือดร้อน ชื่อเมี่ยง เมียมันท้องอ่อนๆคงอยากได้เงินกระมัง ความจริงยิงเอาที่ไหนก็ได้ หรือถ้าจวนตัวหยิบยืมเอาจากญาติผู้ใหญ่ ยังไงก็ไม่มีใครแล้งน้ำใจคงอย่างที่โบราณเขาว่านั่นละ คนมันจะตายอะไรก็ขวางไม่อยู่
พรานเมี่ยงหนุ่มเลือดร้อนออกจากบ้านแต่เช้ามืด บอกเมียแค่ว่าจะไปหาเงินคำว่าหาเงินก็ไม่พ้นเข้าป่านั่นล่ะเป็นภาษาที่คนบ้านนี้รู้กันดีทว่าจรดค่ำก็ยังไม่เห็นวี่แวว ตกดึกยิ่งแล้ว เมียเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขใจเต้นเป็นสัม แต่ไหนแต่ไร พรานเมี่ยงผู้นี้ เข้าป่ากลับมาช้าเต็มทีก็ไม่เกินทุ่มหากจะนอนค้างอ้างแรม เจ้าตัวจะตัดสินใจ และบอกแก่ครอบครัวให้รับรู้ก่อนจะออกจากบ้าน ข้าวของเครื่องนอนเครื่องกินพริกแห้งเกลือป่นเตรียมพร้อมแต่นี่เอาไปเพียงถุงถักข้าวห่อและปืนเท่านั้น พอเป็นแบบนี้ การกลับช้าผิดปกติ จึงทำให้คนที่บ้านเริ่มเป็นกังวล เมียสาวท้องอ่อนนั่งหน้าละห้อยอยู่ชานเรือนด้วยความกังวล พ่อตาแม่ยาย พยายามบอกให้กลับเข้าไปในบ้านเสีย อากาศมันเย็น เจ้าหล่อนปฏิเสธท่าเดียว บอกแต่ว่า ไม่เห็นหน้าผัวหล่อนไม่สบายใจ กระทั่งดวงจันทร์ครึ่งเสี้ยว ลอยเด่นล้ำไปทางที่ตะวันตกเล็กน้อย เสียงคำรามลั่นอันทรงพลังของเสือโคร่ง ตามด้วยเสียงปืนที่แผดลั่นหนึ่งนัด ก็ทำเอาเจ้าตัวสะดุ้งโหยง มันแว่วมาจากเขาเสี่ยง ที่เห็นทะมึนทึนทึบกลางความมืด แว่วมาแค่นั้นก็เงียบไป ใช่ไหมใช่หรือไม่ คงไม่ใช่หรอกกระมังนั่นคือคำถามที่ลั่นอยู่ในหัวของเมียสาว ผัวของนางไม่ใช่คนโง่แต่ก่อนมาหลัง คำห้ามคำเตือนใดๆหากผู้ใหญ่บอกว่าอย่าผัวนางไม่เคยฝืน เสียงปืนนั้นอาจเป็นความบังเอิญพรานบ้านอื่นอาจเผลอหลงไปถึงเขาเสี่ยง และเจอเอาอันตรายเข้าไม่แน่เวลานี้ผัวของนางอาจก่อไฟผิงอยู่ที่ไหนสักแห่งบนเขาลูกข้างๆเพราะยังไม่ได้สัตว์ไม่ก็กำลังคลำทางกลับบ้าน อีกไม่นานคงโผล่หน้ามา นางเอ่ยปากพร่ำบ่นให้ความหวังของตนเองแบบนั้นแต่ในใจกลับค้านสนิท ใจของนางคิดอกุศลไปแล้วว่าเสียงปืนนัดนั้นเป็นของผัวตัวเอง และถ้าเรื่องราวมันเดินไปในทิศทางนั้น เห็นทีเมียผัวคงหมดโอกาสเห็นหน้ากันแล้วเป็นแน่
เจ้าประคุณ ขออย่าให้เป็นอย่างที่ลูกช้างคิดเลย ขอให้พี่เมี่ยงปลอดภัย เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนเทวดาเทพาอารักษ์ โปรดรับฟังคำขอของลูกช้างด้วยเถิด หากพี่เมี่ยงกลับมาโดยปลอดภัย ลูกช้างจะให้ผัวเลิกเป็นพรานไปตลอดชีวิต สาธุ
เมียสาวประนมมือยกท่วมหัว บนบานศาลกล่าวกับลมกับแล้ง ทว่าเจ้าตัวทำไปด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม แม้จะมีความคิดชั่วช้าคอยยุแย่ว่าผัวตนตายแล้วอยู่บ่อยก็ตาม อานิจา คำขอของคนท้องไม่เป็นผล เช้าวันต่อมาข่าวว่าพรานเมี่ยงกลับบ้านก็แพร่สะพัดไปทั่ว เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะเขากลับมาเพียงครึ่งตัว ท่อนล่างตั้งแต่บั้นเอวลงไป ถูกกัดฉีกถึงจนไม่เหลือแม้กระดูก พวงไส้ห้อยย้อยลากเป็นทางยาว เลือดแดงเข้มบ้างข้นจนดำ และร่างที่เหลือเริ่มแข็งตัวแสดงให้เห็นว่าเขาตายมานานหลายชั่วโมงแล้ว ผู้พบศพเป็นพรานกลุ่มหนึ่งมันเป็นจังหวะเช้ามืดแสงตะวันยังไม่ขึ้น แต่คงรอไม่นานพรานกลุ่มนั้นแบกปืนหมายจะเข้าป่าเช่นกัน แม้จะไม่ใช่เขาเสี่ยงแต่ก็ต้องผ่านทางเข้าป่าช้าและจังหวะที่กำลังผ่านนั่นเอง พราน 4-5 คนต่างยืนยันว่าเห็นพรานเมี่ยง ยืนพิงตอมะขามใหญ่สูงพอประมาณ
พวกน้ามาช่วยฉันหน่อย ฉันยิงควายได้เอากลับไม่ไหว ลากมาทั้งคืนหมดแรงเอาตรงปากทางขึ้นเขาเสี่ยงนี่เอง
ด้วยเห็นว่าเป็นพรานบ้านเดียวกันซ้ำยังรู้จักมักจีกันในระดับหนึ่งพรานกลุ่มนั้นจึงยอมตามไปแต่โดยดี ป่าช้าหมู่บ้านกินพื้นที่หลายไร่ กว่าจะเดินจนพ้นเขตแดนหลุมผี แดดก็ส่องผ่านม่านหมอกให้เห็นลางๆและในความสลัวรางที่ว่า ภาพที่ปรากฏตรงหน้ากลุ่มพราน ก็เล่นเอาท้องบิดมวน เสือโคร่งใหญ่ยืนทะมึนอยู่นอกราวป่าในปากของมัน คาบร่างที่เหลือของพรานเมี่ยงเอาไว้พอเห็นกลุ่มพรานก็คายแผลเหมือนจะทิ้งให้ดูต่างหน้าไม่ก็เย้ยหยันมันไม่หนีมันไม่ขู่คำราม มันไม่แสดงอาการตื่นคนเลยแม้แต่น้อย ยืนสี่ขาจังก้าจ้องนิ่ง แน่นอน สันดานพรานเห็นสัตว์ร้าย ซ้ำยังคาบศพคนมา มีหรือจะนิ่งดูดาย ลูกซองเดี่ยวทั้งแบบหักลำ ยิงทีละนัดและห้านัดระเบิดลั่นปานสงคราม ระยะห่างกันไม่เกินได้กลิ่นคาวโดนเข้าแบบนั้นต่อให้เป็นพญาเสือก็ไม่รอด แต่มันรอด ควันปืนจางลงเสือตัวนั้นยังคงยืนอยู่ที่เดิม ท่าเดิม ขนสีฟางแห้งคาดดำสยายต้องลม ไร้รอยแหว่งวิ่นหรือคราบเลือด อันบ่งบอกว่าตัวมันต้องคมกระสุน อาจไม่กี่วินาทีที่เจ้าป่าและบรรดาพรานจ้องกัน แต่สำหรับเจ้าของปืน ซึ่งเพิ่งจะแผดเสียงส่งกระสุนจนกระบอกร้อนเปล่า ราวกับผ่านไปเป็นชั่วกับชั่วกันแล้วมันก็เดินจากไป เบนหน้าหันหลังกลับเดินองอาจสง่าผ่าเผยสมกับเป็นเจ้าป่า มันไม่อีนางขังขอบเลยว่าเหล่าพรานที่เพิ่งจะยิงใส่อาจซ้ำเอาได้ มันหายไป พร้อมกับมวลหมอกต้องลม หอบมาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณ ร่างไร้วิญญาณแสนอนาถลูกในตาของพรานเมี่ยง ถูกพามาที่บ้านผู้ใหญ่ คุมเอาไว้ไม่ให้ใครก็ตามที่เห็นต้องสยองขนพองด้วยผ้าขาวม้า เมียสาวเมื่อรู้ว่าผัวตายก็ร้องไห้ปานใจจะขาด กระชากสิ่งปกปิด กอดร่างไร้วิญญาณครึ่งท่อนของผัวไร้อาการรังเกียจ แม้ทั้งหน้าตา และเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดและบาดแผล รูขนาดนิ้วชี้ยัดลงไปได้สบายกึ่งกลางอกสองรูชัดเจนว่าเป็นการฝังเขี้ยว กอบกับคำให้การของพรานที่พาศพมาบอกว่าไอ้เสือตัวนั้นมันคาบพรานเมี่ยงไว้ในปาก วัดจากความห่างของรอยเขี้ยวเกือบคืบและเมื่อลองลากเส้นจากรอยเขี้ยวที่ว่าไปถึงหัวไหล่ห่างกันเกินฝ่ามือกลางแสดงให้เห็นว่าไอ้เสือหรืออีเสือตัวนั้นใหญ่ปานวัวรุ่นไม่ก็ลดหลั่นลงมาไม่กี่มากน้อย นั่นเล่นเอาพรานทั้งหลายขยาดและถึงแก่การผวาเมื่อได้ยินว่ามันหนังเหนียว เสียงปืนปานฟ้าถล่มเมื่อเช้าหาได้ระคายผิวหรือขนมันเลยแม้แต่น้อย เมียสาวท้องอ่อนร่ำไห้จนตกเลือด และถึงแก่สติวิปลาสในที่สุด ยิ่งได้ยินพรานทั้งหลาย พูดพร่ำปฏิเสธคำขอให้ช่วยแก้แค้นยิ่งทำให้นางเสียใจหนักผัวก็ตายลูกก็แท้ง นางบ้าใบ้เดินร่ำไห้ไปตามท้องถนน จากที่บอกให้ช่วยแก้แค้นแทนผัว อาจเป็นด้วยทั้งเสียใจ และแค้นใจปนกัน สุดท้ายประโยคก็เหลือเพียงสั้นๆ ช่วยผัวฉันที หรือว่า หญิงบ้าผู้น่าสงสารคนนั้นชื่อสำอาง เบาเกินกว่าจะเป็นคำถามแต่ก็ดังเกินกว่าจะเป็นคำเปรยกับตนเอง คำพูดของธงได้รับการยืนยันสั้นๆจากผู้ใหญ่ก้อน นั่นทำให้เขา และเพื่อนที่เหลือต่างก็ตีหน้าสลดลงทันที มันเป็นกลไกร่างกายมนุษย์เมื่อต้องรับรู้หรือพบเจอกับเรื่องเศร้าแม้ไม่ได้เกิดแก่ตนก็ตาม
ใช่ เจอมันแล้วล่ะสิ
สี่หนุ่มนักสำรวจพยักหน้ารับด้วยอาการเนิบช้า
เอานะเรื่องสำอางค่อยว่ากัน มาฟังต่อ
เหตุการณ์ที่มีเสือขบคนตาย ซ้ำยังเอาซากมาทิ้งให้ดูต่างหน้า สร้างความพรั่นพรึงให้แก่คนทั้งหมู่บ้าน สำอางแม้จะอยู่ในอาการวิปลาสแต่ในใจนางยังคงคะนึงถึงผัวและลูก พร่ำขอกราบแทบเท้าพรานหรือชาวบ้านที่เจอทุกคนว่าให้ช่วยผัวนางที บางคราพ่อแม่ต้องจับมัดเพราะสำอางวิ่งตีนเปล่าบ่ายหน้าขึ้นไปทางป่าช้า ปลายทางคงไม่ต้องถามนางจะขึ้นไปเขาเสี่ยง นางทำเช่นนั้นทุกวันเช้ายันค่ำเกือบอาทิตย์ แต่หาได้มีใครจะยอมเสี่ยงแม้จะเห็นใจ แต่ผู้ใดเล่าจะยอมออกไปสู้กับความตายเพื่อให้หญิงม่ายบ้าใบ้คนเดียว
พวกมึงกระจอกใจเสาะ เรียกตัวเองว่าพราน แต่พอคนในหมู่บ้านเดียวกันเดือดร้อน แทนที่จะใช้ทุกอย่างที่มีช่วย เสือกง้อหดหัวอยู่ในกระดอง ไปเอาผ้าถุงมานุ่งไปนู่นดูอีสำอางมันนู่น เป็นหญิงบ้าแท้ๆ แต่มันยังคิดจะแก้แค้นเคือง ไม่ปล่อยให้ขุ่นข้องในใจเปล่าๆมันหาทุกวิธี ทำทุกอย่างแม้แต่กราบตีนพวกมึงขอให้ช่วยแต่พวกมึงกลับอีทุย นี่เหรอวะคนบ้านวังยางขี้ขลาดชิบหาย
เอา มาว่ากันแบบนี้ก็ไม่ถูกนะลุงแดง ลุงน่ะเป็นคนบ้านอื่นมาอยู่ที่นี่ยังไม่ได้5 ปีเลยด้วยซ้ำจะไปรู้อะไร เขาเสี่ยงน่ะอันตรายจะตายห่า และคนที่บ้าพอจะขึ้นไปก็ต้องตายห่าอย่างว่านั่นล่ะ ลุงอย่ามาทำปากดี พานก็ไม่ใช่ ยิงปืนเป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ขี้คร้าน แค่ปืนแก๊ปที่เด็ก10 ขวบถือคงถีบลุงกระเด็นหงายท้องท่าเหนียวไกล ขาดคำของพรานที่พูดเย้ยหยัน ชายวัยกลางคนค่อนไปทางชราเล็กน้อยนามว่าแดง หมวกสานปีกว้างที่สวมในลักษณะเชิดหน้าขึ้นก็มีอันปิวหวือเสียงอื้ออึงเงียบกริบต้นตอมาจากโคลไพทอนดำเงาด้ามไม้ซึ่งปากกระบอกยังปล่อยควันลอยเอื่อยให้เห็นในมือของลุงแดงนั่นเอง
คนปากดีอย่างมึงกูถือว่าสั่งสอนกูขอเตือน อย่าให้กูเห็นมึงแบกปืนเข้าป่าอีกไม่อย่างนั้น ที่จะปิวไม่ใช่แค่หมวก
ฝีมือการยิงใบหน้าเรียบเฉยสายตาที่ดุดัน คำพูดเฉียบขาด ทำให้พรานผู้นั้นรู้สึกถึงแก่น ที่ชายชราตรงหน้ากล่าวมานั้นหาใช่พูดเล่น
เฮ้ยไอ้แดง กูยอมรับเอาคนอย่างมึงเข้ามาในหมู่บ้านเพราะเห็นว่าเป็นเกลือเก่า เห็นแก่มิตรภาพที่มีมานานกว่าอายุของไอ้พวกนี้แต่มึงกลับยิงขู่พวกมันเนี่ยนะ
ไม่ใช่หรอกผู้ใหญ่ ที่ยิงไปเมื่อครู่ไม่ใช่การขู่แค่คันมือ ของมันเคยลั่นอัดอั้นมานานเลยต้องปล่อยออก การขู่นะมันเริ่มหลังจากนี้ต่างหากว่าแล้วลุงแดงก็ลุกยืนจังก้าเก็บปืนยัดเข้าหลังเอว
ใครที่เรียกตัวเองว่าเป็นพรานใจกล้ามากับกู กูจะไปล้างแค้นในอีสาวนั่นแต่ถ้าไม่มาก็จงแบกรับแค่คำว่าพราน อย่าได้เสอะบอกว่าตนเองเก่งกล้าถ้าดีแต่ปาก พรุ่งนี้เช้ารวมกันที่นี่ ข้าวปลาเอาไปให้พร้อมอาจต้องแรมคืน
ลุงแดงประกาศกล้าวไว้แค่นั้นแล้วก็ก้าวอาดอาดจากไป ทิ้งให้ทุกชีวิต ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่ก้อนเกลือเก่านั่งงงงัน ทว่าในใจลึกๆแล้ว พ่อบ้านรู้ว่าเกลือคนนี้ทำได้เพราะเท่าที่รู้จักกันมา ลองออกปากว่าจะทำน้อยครั้งนักที่พลาด ภารกิจในการปลดเปลื้องความแค้นของนางสำอางและขจัดภัยร้ายจากเขาเสี่ยง ที่กล้ามาหยามจมูกกันถึงถิ่น คงต้องฝากไว้กับเสือแดง อดีตขุนโจรร้ายหนีคดีเกลือเก่าของแกผู้นี้อย่างเสียไม่ได้ รุ่งเช้า หลังตะวันขึ้นเพียงไม่กี่อึดใจ พรานทั้งหนุ่มกระทงและค่อนไปทางกลางคนร่วมสิบ มาออกันณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ตัวลุงแดงนั่งรออยู่ก่อนแล้วเมื่อเห็นว่า มีผู้ที่ยังรักในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของพราน ยอมสลัดความกลัวทิ้งแบกปืนสะพายย่าม หิ้วถุงถักใส่สัมภาระ สีหน้าบอกชัดแจ้งว่า พร้อมจะไปกับแกก็ยิ้มด้วยอาการพอใจ
ดี เมื่อวานกูขอสมาอภัยที่ปรามาสพวกมึงไว้ นี่หลักคนจริงพรานจริง พรานแห่งบ้านวังยาง มันต้องเป็นแบบนี้สิวะ
เมื่อทุกอย่างพร้อมสรรพ คณะไล่ล่าเสือร้ายเพื่อแก้แค้นให้หญิงบ้าเพราะเป็นม่าย และเพื่อความสงบสุขของหมู่บ้าน โดยการนำของผู้ใหญ่ก้อน และลุงแดงจึงเริ่มขึ้น จากเช้าเป็นสายและใกล้เพล กว่าจะบุกตะลุยความรก จนข้ามโป่งที่เรียกว่าหุบเสี้ยงได้ อย่างที่กล่าวไว้ในช่วงต้น โป่งที่ว่านี้ กินอาณาบริเวณรอบตีนเขาชนิดไร้รอยต่อซ้ำยังกว้างพอๆกับแม่น้ำสายหลักสักสายบางช่วงบางตอนที่เท้าอย่างดินยุบลงไปครึ่งแข้ง ความเงียบงันบรรยากาศอันผิดแผกจากป่าทั่วไป ถึงจะทึบและดิบเหมือนกัน ไม่ได้ทำให้เหล่าพรานทั้งหลายหรือแม้แต่ตัวผู้ใหญ่ก้อนเอง ครั่นขามเท่ากับรอยละลานตา ที่ทั้งสัตว์ป่าทั้งเขี้ยวงาตีนอุ้งตีนกีบทิ้งไว้ แต่ละรอยใหญ่ๆทั้งนั้น
อย่ากลัวไป พวกมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกตอนนี้ แต่กลางคืนไม่แน่ ต้องระวังให้จงหนัก
นั่นเป็นคำปลอบใจจากลุงแดงทว่า หาได้ทำให้บุคคลทั้งหลายใจชื้นขึ้นเลยสักกะพีกริ้น อีกอย่างในความประหลาดใจของลุงแดง ที่ทำให้ผู้ใหญ่ก้อนหรือแม้แต่พรานทั้งหลายสังเกตเห็น คือการแกะรอย ที่หากจะบอกว่ามั่วก็คงไม่เกินจริง ทั้งที่เห็นอยู่ทนโทษว่าด่านสัตว์หรือรอยย่ำ ซึ่งชัดเจนว่าเป็นของเสือใหญ่ มุ่งไปทางหนึ่งซ้ำยังใหม่ แต่ลุงแดงกลับไม่สนใจ พาเดินเลี่ยงไปอีกทาง พรานบางคนถึงกับบ่นว่า ไม่เหลวก็หลงเท่านั้นละงานนี้แต่ผู้ใหญ่ก้อนเห็นต่างเพราะหากลองมองให้ลึก สังเกตกิริยาดีๆใช่ว่าลุงแดงไม่เห็นหรือแกะรอยไม่เป็น แต่ทางรกชัดที่แกเลือกบ่ายหน้าไปนั้น ทุกย่างก้าวเป็นไปด้วยความมั่นใจ ราวกับจะรู้ว่าไอ้รอยเด่นชัดชี้เป้าตามไปก็ไร้ผลไม่มีทางเจอตัว กระทั่งเลยบ่าย ตะวันพ้นกลางกระบาลในภาคใหญ่ ลุงแดงพาทุกชีวิต เดินลากขาพ้นจากความลาดชัน สู่พื้นราบตอนหนึ่งแกปักธงลงนั่ง กล่าวด้วยใบหน้าเรียบเฉย
พักกันตรงนี้แหละครึ่งดอยแล้วไม่ต้องตามต่อเดี๋ยวมันก็มาให้เราเจอเอง มันไหน
ผู้ใหญ่ก้อนถาม สีหน้าของพรานแต่ละคน บอกชัดว่าคำถามนั้นเป็นคำถามที่แสนตรงใจ สมเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ก็มันที่เอาศพไอ้พรานหนุ่มนั้นไปทิ้งไว้ และทำให้อีสาวนั้นเป็นบ้าใบ้แทงลูก จัดการหุงหาอาหารกันซะเวลาที่เหลือจะนอนก็นอนจะทำอะไรก็ทำ รอจนกว่าตะวันจะตกดินเท่านั้น ทีนี้ล่ะ อย่าได้ปิดเปลือกตาเชียว
มันเป็นการบอกกล่าว ที่สามารถตวาดถามกลับได้อย่างเต็มปากว่า มึงไปเอาความมั่นใจขนาดนั้นมาจากไหน กระทั่งลุงแดงอธิบายให้ฟัง โดยไม่คิดจะปิดบังใดๆแก่ใครทั้งนั้น ตลอดทางตั้งแต่ย่างกรายเข้าเขตหุบเสี้ยงมา ข้างทางอันเต็มไปด้วยป่ารกกอหนามพุ่มทึบหรืออะไรก็ตามที่สามารถกำบังกายได้ทั้งเสือ ทั้งควายลามไปถึงหมีสัตว์ร้ายไม่ร้ายพากันซุ่มดูคณะเดินทางครั้งนี้เงียบๆและตามติดชนิดกัดไม่ปล่อย ตามมากระทั่งพ้นทางลาดขึ้นมานั่งพักกันนี่ล่ะจึงได้แยกย้ายไป ได้ยินเข้าแบบนั้น พรานหลายคนก็เถียงกลับทันควัน มันจะเป็นไปได้หรือ ในเมื่อหลายครั้งที่ลมโหมเข้ามาหาตัวแต่ไม่ได้กลิ่นสาบของสัตว์เหล่านั้นเลยแม้แต่นิดเดียว และอีกอย่างสันดานสัตว์ร้ายย่อมเข้าโจมตีมนุษย์มันจะตามต้อย คอยซุ่มดูการกระทำเพื่ออะไร มันเป็นไปไม่ได้
งั้นกูขอถาม ทำไมพวกมึง ถึงไม่คิดมาล่าสัตว์ที่นี่ ก็ที่นี่มันเป็นป่าอาถรรพ์อาถรรพ์ทั้งลูกเขา
พรานคนหนึ่งตอบเสียงอ้อมแอม
อาถรรพ์ อาถรรพ์ ก็นั่นล่ะต้นตอของการทำผิดจริตของพวกมัน ในเมื่อเรานั่งอยู่ในป่าอาถรรพ์ ป่าที่เต็มไปด้วยอันตราย และเรื่องเหนือธรรมชาติ ไอสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในป่าแห่งนี้ มันก็สำแดงความผิดธรรมชาติให้ดูไงเล่าเอาเถอะ อย่ามัวเสียเวลา กูไม่ว่างพอขนาดพาพวกมึงมานั่งเล่นที่นี่หรอกนา คืนนี้น่ะมันมาแน่เตรียมตัวเอาไว้
ไก่ป่าขันยาวทิ้งจังหวะเป็นระยะ จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แสงแดดอ่อนแรงแดงเรื่อ บอกให้รู้ว่าไม่กี่อึดใจข้างหน้าฟ้าจะมืดแล้ว เหล่าพรานทั้งหลายต่างหน้าเครียดเขม็ง ทั่วอาณาบริเวณรอบจุดที่นั่งพักกันเงียบกริบ เงียบเช่นนี้มาโดยตลอด และแล้ว เมื่อตะวันลับหายไปกับม่านกำมะหยี่ อันเป็นเวลาเริ่มต้นแห่งราตรีกาล เสียงแสกสาก แว่วจากไกลและใกล้เข้า มันมุ่งหน้ามาหาที่พัก จนพรานทั้งหลายเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข ผู้หญิงก้อนกำปืนจนเหงื่อชุ่มมือ นับจำนวนครั้งที่เช็คกระสุนไม่ถ้วน อาการหวาดระแวง แสดงออกให้เห็นทุกตัวคนเว้นก็แต่ลุงแดง แกคาบยาเส้น เอนหลังกึ่งนั่งกึ่งนอนตะแคงสองขาเหยียดตรง ปลายเท้าไขว้กันกระดิกน้อยๆเนิบช้าศอกข้างหนึ่งยันพื้นสองมือม้วนใบไม้สดเล่นจนม้วนเป็นเรียว กิริยาสบายใจของแก ราวกับเวลานี้ไม่ได้อยู่กลางป่า หากแต่นั่งเล่นนอนเล่นอยู่บ้าน